สวัสดีครับ ผมอยากจะแนะนำตัวเอง ผมชื่อโยเกน แล้วก็คนนี้คือภรรยาของผม เขาชื่อวรรณดา ชื่อเล่นของเธอคือจุน เราอยู่ด้วยกันในประเทศไทยเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้ว เราอาศัยอยู่ที่จังหวัดพะเยา แม่นยำยิ่งที่อำเภอจุน เราอยู่ที่นี่ท่ามกลางธรรมชาติ นี่คืออ่าวของจุน เขาเขาเรียกเขาว่าอ่าววี เขายิ้มได้สวยมาก แต่จับปลาไม่ค่อยเก่ง เขาชอบว่ายน้ำมากๆ ไม่เป็นไร คนนี้คือจุน เขาจับปลาได้ดีมาก เธอมีความสุขมาก เมื่อได้จับปลา เราอยู่ในธรรมชาติ และเรามีชีวิตอยู่จากธรรมชาติด้วย แต่บางครั้งภรรยาผมทำสิ่งที่อันตรายเกินไป แต่ผมไม่ต้องกังวล ทุกสิ่งที่เธอทำ เธอก็ทำได้ดี เธอก็ทำได้ดีที่สุดในโลก ผมไม่รู้ว่าเธอมีพลังมาจากไหน คิดว่าเธอสนุกกับการทำงาน เธอก็ได้รับความเข้มแข็งจากความสุขนี้ เธอมีความสุข และนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด เราเลี้ยงไก่ด้วย เราได้ไข่มากถึงสามสิบฟองทุกวัน เราก็เลี้ยงหมูด้วย ภรรยาของผมทำทั้งหมดนี้เพียงลำพัง เรามีต้นผลไม้อีกหลายชนิด มากจนเราสามารถดูแลได้ตัวเองเกือบทุกวัน เราไม่เพียงแค่มีผลไม้ เรายังปลูกผักด้วย ด้วยวิธีนี้เราจะมีวิตามินทั้งหมด บางครั้งเพื่อนจากเยอรมันก็มาเยี่ยมผม แล้วก็เราจะสนุกไปด้วยกัน ผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์ท่ามกลางธรรมชาติ ผมอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ในช่อง YouTube ของผม ผมจะเล่าถึงสถานที่สวยงามทั้งหมดในภาคเหนือของประเทศไทย จากไร่ชาเขียวของน้ำตก ผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าที่นี่สวยงามแค่ไหน จากช้าง และจากวัฒนธรรม มีกลุ่มวัดที่สวยงามมากมายหลายสี แต่ผมอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับคนไทยด้วย คนไทยเป็นคนที่พิเศษมาก เขาเป็นคนใจดี และมีน้ำใจด้วย คนไทยเป็นคนที่น่ารักมาก ในประเทศไทยไม่สำคัญว่าเขานับถือศาสนาอะไร หรือเข้ามาจากไหน ถ้าคุณยิ้มให้คนไทย คุณจะได้รอยยิ้มกลับมาสามเท่า ผมจะพยายามพูดทุกวิดีโอเป็นสองภาษาในช่องนี้ ในภาษาไทยและภาษาเยอรมันภาคใต้ ผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่า ภาคเหนือของประเทศไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ ที่สวยงามที่สุดในโลก และผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าอาหารไทยเป็นอาหารอร่อยที่สุดในโลก จริงๆ สองสิ่งที่สำคัญมาก กล่าวขอบคุณและสวัสดีเสมอ ประเทศไทยโชคดีที่มีสภาพอากาศเหมาะสมกับการเกษตร นี่คือทุ่งสับปะรด ที่สวยมากๆ คนไทยไม่ชอบทำงานคนเดียว เขาทำงานเป็นทีมเสมอ หากสวมชุดนอน หรือไม่สวมหมวกกันน็อก ก็ไม่เป็นไร
พี่หมูเป็นผู้ช่วยเหรอ
เป็นหัวหน้า
เป็นหัวหน้าเหรอโอเคนิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดีแต่ว่า
ใช่ ใช่เหรอชื่ออะไรครับ จริงเหรอ วันนี้พี่หมูทำอะไร
วันนี้พี่หมูจะตัดหญ้า
ตัดหญ้าให้ใคร
ตัดหญ้าให้จูนให้เกิน
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ไปไหน เหรอ bye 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 bye
ผมอยากจะลองสอน ภาษาไทยให้คนเยอรมันนิดหน่อยในช่องนี้ด้วย ผมหวังว่าคุณจะสนุกกับวิดีโอนี้ ผมจะดีใจมาก ถ้าคุณติดตามช่องนี้นะครับ ตกลงใช่ไหม
ให้ให้ให้คนเยอรมันกินใช่ไหม
ครับ
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณครับ